ยังกล้ามาบอกว่าที่ผ่านมาเราร่วมกันใช้ความพยายามอย่างยิ่ง พยายามอะไร นายภูมิธรรมพยายามอะไรนอกจากไปก้มหัว ให้ สมเด็จอัครมหาเดโชเสนาบดีเดโชฮุนเซน นายภูมิธรรมไม่มีสามัญสำนึกในความเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ยังกล้ามาบอกว่าที่ผ่านมาเราร่วมกันใช้ความพยายามอย่างยิ่ง พยายามอะไร นายภูมิธรรมพยายามอะไรนอกจากไปก้มหัว ให้ สมเด็จอัครมหาเดโชเสนาบดีเดโชฮุนเซน จอมพลสมเด็จเดโชฮุนเซนรูปหัวเหมือนเด็กในคาถา จิตสำนึกของความเป็นรัฐมนตรีกลาโหมอยู่ที่ไหน ขณะนี้มันไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ของการประชุมร่วมหรือการหาข้อมูล ตอนนี้คือการเตรียมการจะยิงเราแล้ว แล้วเราจะศึกษาหาข้อมูลอะไร และคำพูดสองแง่สองง่ามของนายภูมิธรรมเนี่ย เพื่อให้การจัดการความขัดแย้งครั้งนี้มีทางเลือกที่เหมาะสมจนสามารถดำเนินการให้ยุติลงด้วยวิถีทางหลักสันติและยุติธรรมในที่สุดเพื่อผลประโยชน์และความสงบสันติของประชาชนทุกฝ่าย ถ้ากัมพูชายังมีตระกูลฮุนเป็นผู้นำอยู่มันก็จะมีเรื่องอย่างนี้แหละ อย่ามาแสดงความหน่อมแนมอย่ามาแสดง ความไร้เดียงสาอย่ามาแกล้งโง่กับสถานการณ์นี้คุณภูมิธรรมคุณรู้อยู่แล้วว่าเขาประสงค์จะใช้สงครามระหว่างกัมพูชากับไทยเนี่ยเป็นตัวสร้างความชอบธรรมให้กับฮุนมาเน็ต ให้ฮุนมาเน็ตเป็นฮีโร่ แค่นั้น ไม่มีอย่างอื่น เขาประกาศเขาต้องการจะยึดปราสาทตาเมือนทมปราสาทตาเมือนโตดปราสาทตากระไบและ สามเหลี่ยมมรกตพร้อมกับช่องบก เป็นของกัมพูชา แล้วนายภูมิธรรมจะไปเจรจาดังกฎหมายอะไรอีก หรือคุณประสงค์จะให้ รัฐบาลไทยไปขึ้นศาลโลกกับกัมพูชาอีก นี่คุณมีพฤติกรรมของพวกขายชาติ ซึ่งแตกต่างจาก กองทัพภาคที่สองและกองทัพบกพร้อมกับกองทัพไทย แม้ทัพภาคสองท่านแสดงความเห็นชัดเจนไม่ต้องใช้ภาษาฟุ่มเฟือย ภาษาอีสานบอก เขาบอกมาลายหมากไหมอยู่ดอก แม่ทัพภาคสองบอกว่ากัมพูชาต้องการแผ่นดินที่คิดว่าเป็นของเขา แต่ถ้าลุกลานเข้ามาทหารไทยก็พร้อมอยู่แล้วพวกเราพร้อมทำหน้าที่ผมเองก็พร้อมปฏิบัติหน้าที่ตามตำแหน่งรับผิดชอบและยืนยันว่าทางฝั่งเราจะไม่ลุกลานใครก่อน มันชัดเจนนี่ครับ ว่าเขาบุกเข้ามา แผนที่ที่เขาขุดสนามเพาะคูเลตเข้ามาลุกล้ำแผ่นดินไทยเข้ามา มากกว่า150 เมตร ตั้งแต่บริเวณที่เขาเผา ศาลารวมใจหรือศาลาตีมุกตั้งแต่วันที่ 28 คนไปบงการเผาก็ไม่ใช่ใครที่ไหนล่ะครับก็ไอคนที่มาเจรจากับผู้บัญชาการทหารบกนั่นล่ะ พลเอกเมาซกพันไปที่ศาลาตีมุกวันที่ 27 กุมภาพันธ์ แล้วก็ออกคำสั่ง ว่าห้ามทหารไทย เข้าไปไหว้พระ ในวันพระที่ศาลาตีมุกที่ลึกเข้าไปในเขตกัมพูชาประมาณ500 เมตร เป็น ศาลาที่สร้างกันตั้งแต่ปี 33 ถึง 36 สร้างกันโดยกองทัพ สามชาติทหารสามชาติมาสร้างศาลาตรงนั้น ทหารไทยทหารลาวทหารเขมร ก็เจตนาเขา ไม่ต้องการให้ทหารไทย ซึ่ง เดินไปทำบุญไปไหว้พระพระพุทธรูปที่ตั้งอยู่ที่ศาลารวมใจหรือศาลาตีมุกเนี่ยก็เป็นพระพุทธรูปจากประเทศไทยที่เชิญ องค์พระพุทธรูปนั้นไปตั้ง เพื่อให้เป็นสิริมงคล พลเอกเมาซกพันไปวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 68 ตอนเย็นวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ทหารกัมพูชา ก็เอาพระพุทธรูปออกจากศาลาตีมุกและก็จัดการเผาศาลานั้น เพื่อเป็นการแสดงเชิงสัญลักษณ์ว่าต่อไปไม่มีศาลาที่จะมารวมใจกันแล้วไม่มีศาลาแห่งความสามัคคีอีกแล้ว หลังจากนั้นทหารก็ขุด ทหารกัมพูชาก็ขุดสนามเพาะหรือคูเลตนี่ลึกเข้าไปเรื่อยๆจนถึงชายแดนไทยเสร็จแล้วขยับจากชายแดนไทยทะลุชายแดนไทยไปถึงต้นกระบก หรือต้นพญาสัตบรรณ ซึ่งต้นพญาสัตบรรณนี่ตั้งอยู่ในแผ่นดินไทยนะครับ หากจากแนวสันปันน้ำของเนินนี่150 เมตร มันลึกเข้าไปตรงนั้น เราก็บอกให้ถอยออกไปออกไปอย่าเข้ามาเจรจาแล้วเจรจาอีกไม่ยอมพอเราไปเตือนก็ยิงเราในวันที่28 พฤษภาคม แล้วเราก็ตอบโต้ทำให้ทหารของกัมพูชาเสียชีวิตการเตือนนี่บอกแล้วบอกอีกบอกแล้วบอกอีกบอกเป็นสิบสิบครั้ง ตั้งแต่หลังวันที่28 กุมภาพันธ์ที่ทหารกัมพูชาเริ่มขุดสนามเพาะ ภายใต้การบงการของพลเอกเมาซกพันนั่นล่ะ ที่มาเจรจากับผู้บัญชาการทหารบกของไทยเนี่ย ตีสองหน้า ท่านทั้งหลายครับ เจตนาเขาต้องการจะเอาแผ่นดิน แผ่นดินที่เขาต้องการก็คือแผ่นดินบริเวณช่องบก ที่เขาต้องการจุดสูงข่ม พื้นที่ของประเทศไทย ประมาณ12 ตารางกิโลเมตรที่ทักษิณชินวัตรบอกว่าเป็น ไม่มีอะไรพื้นที่นั้นเป็นป่าธรรมดาเนี่ย นี่เขาต้องเอาตรงนี้ อย่างที่สองเขาต้องการที่จะลากเส้นจากตรงนี้ เพราะตรงนี้ถ้าเขาได้ เท่ากับว่า แผ่นดินของกัมพูชาเป็นไปตามแผนที่ มาตราส่วน1:200,000ซึ่งกัมพูชาใช้ตรงนี้ ส่วนสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศส 1907 หรือปี 2450 ใช้มาตราส่วนประกอบสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศส1:50,000 แต่กัมพูชาไม่ใช้ กัมพูชาบอกว่า สนธิสัญญาที่ไทย หรือสยามในขณะนั้นลงนามนั้นลงนามกับฝรั่งเศส ไม่ได้ลงนามกับกัมพูชาเพราะกัมพูชาเพิ่งเกิดมาเป็นประเทศเมื่อปี 2494 เพิ่งเกิดประเทศกัมพูชา แต่เราลงนามกันนู่นน่ะปี 2450 ขณะนั้นยังไม่มีกัมพูชา กัมพูชาจึงไม่ยอมรับแผนที่ตามสนธิสัญญา สยามฝรั่งเศส อันนี้มันก็ อธิบายแบบเซียงเมียงนะ อธิบายแบบศรีธนญชัยนะ บอกว่าตอนที่ สยามกับฝรั่งเศสทำสนธิสัญญาแบ่งปันอาณาเขตกันเมื่อปี 2450 นั้นยังไม่มีประเทศกัมพูชาเกิดขึ้นบนโลกนี้ เอา ก็ใช่เขายังไม่มีประเทศกัมพูชาเกิดขึ้นบนโลกนี้ กัมพูชาจึงบอกว่าแผนที่ประกอบ ส่วนที่สัญญาสยามฝรั่งเศส1:50,000นั้น ฮุนเซนบอกว่าเป็นแผนที่ที่เขียนขึ้นโดยพวกโจร คำพูดนี้พูดที่กลางที่ประชุม วุฒิสภา ของกัมพูชา บอกว่าแผนที่ที่เราใช้1:50,000ที่ทำสัญญากับฝรั่งเศสเมื่อปี 2450 เป็นแผนที่ที่เขียนขึ้นโดยพวกโจร แผนที่ที่กัมพูชายึดถือ คือแผนที่1:200,000เอาละครับ ในกรณีเดียวกัน ต้องการจะได้เส้นเขตแดน1:200,000จึงจะต้องยึดช่องบกให้ได้ ถ้าได้แผ่นดินบริเวณนี้ประมาณ12ตารางกิโลเมตร ก็จะเป็นการรับรองว่าเส้นเขตแดนของกัมพูชาต้องเป็นไปตาม แผนที่ที่กัมพูชายึดถือ นั่นคือ1:200,000ทั้งที่รัฐธรรมนูญของกัมพูชาซึ่งเขียนโดยสหประชาชาติ ระบุไว้ในรัฐธรรมนูญว่า อาณาเขตของราชอาณาจักรกัมพูชาตามแผนที่แนบท้ายนั้นมีอัตราส่วนแผนที่1:100,000กัมพูชาก็ไม่ได้ยึดถือตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายของตนเองนะแต่กูจะเอาแบบนี้นะกูจะเอาแบบ1:200,000นะเพราะกูได้ประโยชน์ ไอ้แผนที่อื่น ที่มีความละเอียดไม่ว่าจะเป็น1:50,000ภาพถ่ายทางอากาศล้วนแล้วแต่ทำขึ้น โดยพวกโจรทั้งนั้น นี่คำพูดของสมเด็จฮุนเซน จอมพลสมเด็จเดโชฮุนเซน แต่ ก็ด้วยความกระล่อน บอกว่า ช่องบกต้องยึดแผนที่1:200,000ไม่เอา1:50,000เพราะ1:50,000เขียนขึ้นระหว่างสยามกับฝรั่งเศสไม่เกี่ยวกับกัมพูชาเพราะกัมพูชายังไม่ได้เกิดขึ้นบนโลกนี้ แต่พอมากรณีปราสาท ตาเมือนโตดบัวปราสาทตาเมือนทม ไปอีกอย่างหนึ่ง บอกว่าปราสาทตาเมือนโตดปราสาทตาเมือนทม ปราสาทตากระไบปราสาทตาควาย สร้างขึ้นตั้งแต่ยุคสมัยสุริยะวรมันชัยวรมัน ซึ่งเป็นผู้ที่เป็นเจ้าอาณาจักรขอมโบราณและวันนี้ขอมก็มาเปลี่ยนเป็นเขมรเขมรก็มาเป็นกัมพูชาดังนั้นสัญลักษณ์ปราสาทเหล่านี้ก็คือทรัพย์สมบัติของกัมพูชา กัมพูชามีทรัพย์สมบัติเป็นปราสาทปราสาทตั้งอยู่ตรงไหนแผ่นดินที่ตั้งปราสาทต้องเป็นแผ่นดินกัมพูชา อันนี้มันศรีธนญชัยเนี่ยนะ มันก็ล่อนชัดๆมันบอกว่ามันไม่ยอมรับ แผนที่1:50,000เพราะวันนั้นยังไม่เกิดประเทศกัมพูชาขึ้น เพราะกัมพูชาเพิ่งเกิดเมื่อ 2490 กว่าเนี่ย แต่พอเรื่องปราสาทบอกว่าปราสาทนี้สร้างตั้งแต่ยุคสมัยสุริยวรมันชัยวรมัน ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของเผ่าพันธุ์ขอมซึ่งขอมปกครองเขมรอยู่เขมรจึงมายึดอำนาจจากขอมเพราะฉะนั้นเมื่อยึดได้แล้วทรัพย์สินของขอมก็ต้องเป็นทรัพย์สินของเขมรทรัพย์สินของเขมรตั้งอยู่ตรงไหนแผ่นดินนั้นต้องเป็นแผ่นดินของเขมร อ้าว มันว่าแบบนี้ครับ จะเอาอะไรอ่ะก็คนมันไม่มีเหตุผลและไอ้รัฐบาลนางแพทองธารจะไปเจรจาด้วยเหตุผลยังไงก็มันไม่มีเหตุผลเนี่ยอย่างที่ผมอธิบายเนี่ย บอกว่าไม่ยอมรับแผนที่1:50,000ในกรณีช่องบก ต้องยอมรับแผนที่1:200,000เท่านั้นเพราะ1:50,000เป็นการทำสัญญากันระหว่างสยามกับฝรั่งเศสเมื่อปี 2450 ยุคนั้นยังไม่เกิดประเทศกัมพูชาขึ้นมาบนโลกกัมพูชาจึงไม่ยอมรับกัมพูชาจะเอาแผนที่1:200,000แต่พอมาถึงเรื่องปราสาท บอกว่าปราสาทนี้เป็นมรดกตกทอดมาจากขอมตั้งแต่สมัยชัยวรมันสุริยวรมัน800-900 ปีก่อนนู้น สร้างมาแล้ว ขอมเป็นผู้ปกครองบริเวณเขมรมาก่อนกัมพูชามาก่อนเขมรมายึดอำนาจจากขอม เพราะฉะนั้นไอ้ที่ยึดจากขอมได้ก็ต้องเป็นของเขมร ปราสาทตั้งอยู่บริเวณไหนแผ่นดินที่ตั้งปราสาทนั้นต้องเป็นของเขมร มันย้อนแย้งกันนะครับ